แนะนำที่พักปราณบุรีสวยมาก ใครมีแผนต้องแวะดูเลยค่ะ
ที่พักชื่อว่าบ้านอิงปาน ตกแต่งแบบสายมินิมอลมินิใจ ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยค่ะภายในห้องนะคะ
ค่ะ
ตกแต่งน่ารักมาก ที่นอนนะคะเป็นแบบ หก ฟุต นอนสบายมาก เตียงนุ่มหมอนนุ่ม มีไดร์เป่าผม ทีวี แอร์ และห้องน้ำของเขานะคะ ก็คือมีที่แยกอาบน้ำสุขภัณฑ์ และมีกระจกสำหรับแต่งหน้าด้วย หน้าห้องนะคะ ถ่ายรูปและมีมุมรับประทานอาหารย่อมๆ สามารถซื้อของมาจิบเบียร์เบาๆข้างหน้าได้เลยค่ะทุกคน เหมาะสำหรับสายคอนเทนต์คอนใจ
คน
รับรองได้ทั้งรูปและวิดีโอเยอะมากแน่ๆเลยค่ะ และนี่คือมุมรับประทานอาหารของที่พักนะคะ ที่พักบวกอาหารเช้าด้วยนะคะทุกคน และที่นี่นะคะก็สามารถเหมาได้เลยนะคะ ทุกคนมีทั้งหมด ห้า หลังก็มีอุปกรณ์ปิ้งย่างและเครื่องทำอาหารให้เราด้วย และนี่คือหน้าฟอนต์ของเขานะคะ ถ่ายรูปได้ทุกมุมจริงๆ
ลืมบอกไปว่า